สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆในระดับชั้น อนุบาลปีที่ 3 วันนี้คุณครูดาจะมาสอนในเรื่องจำนวนมากกว่าและน้อยกว่านะคะ จำนวนมากกว่าและน้อยกว่าก็คืออะไร ก็คือตัวเลขเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวเลขที่เราเรียนกันอยู่นี่แหละค่ะนะคะ เด็กๆจำนวนตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นจำนวนที่มากกว่ากันแล้วก็น้อยกว่ากันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าจำนวนไหนที่มีค่าน้อยกว่าเนี่ยเราสังเกตอย่างไรแล้วเราจะเรียนรู้ได้อย่างไรว่าจำนวนนี้มีค่าน้อยกว่า อีกจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งมีค่ามากกว่าอีกจำนวนหนึ่งอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเลยนะคะเริ่มกันที่อันดับแรกคุณครูจะให้นักเรียนมาทบทวนในเรื่องตัวเลขกันก่อน ตัวเลขที่ขึ้นมาบนหน้าจอ ตัวเลขนี้คือเลขอะไรคะ ตัวเลขนี้คือเลข 1 สังเกตนะคะ มีคัพเค้กอยู่กี่ชิ้นคะ มีคัพเค้กอยู่ 1 ชิ้น นั่นหมายความว่านี่คือเลข 1 ต่อไปเลข 1 แล้วก็จะต้องเป็นเลข 2 ค่ะ เลข 2 สังเกตคัพเค้กมีกี่อันคะลูก คัพเค้กมีทั้งหมด 2 อัน อันเลขนี้คือเลข 2 ต่อจากเลข 2 ก็คือเลข 3 นั่นเอง ค่ะ ต่อจากเลข 3 จะเป็นเลขอะไรคะ อันนี้คือเลข ถ้าใครยังไม่รู้หรือว่าใครยังจำไม่ได้นะคะ เราก็มานับจำนวนคัพเค้กกัน 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 อัน แสดงว่าเลขนี้คือเลข ถูกต้องค่ะ เลขนี้คือเลข 4 นั่นเอง ต่อจากเลข 4 ก็จะเป็นเลข 5 ค่ะ มีกระเป๋าอยู่ 1 2 3 4 5 มีกระเป๋าอยู่ทั้งหมด 5 ใบ ฉะนั้นเลขนี้คือเลข 5 ค่ะ เลขนี้คือเลขอะไรคะ นับกระเป๋า ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 5 แล้วก็ 6 ฉะนั้นเลขนี้คือเลข 6 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เลขนี้คือเลขอะไรคะ มีกระเป๋าอยู่ทั้งหมด 7 ใบ ฉะนั้นเลขนี้ก็คือเลข 7 ค่ะ คุณครูขอถามก่อนเผื่อมีคนตอบคุณครูได้ ต่อจากเลข7จะต้องเป็นเลขอะไรคะ ถูกต้อง ต่อจากเลข7จะต้องเป็นเลข8ค่ะ เรามานับชิ้นแตงโมกันว่าใช่8ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 แตงโมมี8ชิ้น เลขนี้ก็คือเลข8นั่นเอง ต่อจาก8ก็จะต้องเป็น9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ เลขนี้คือเลข9เลขต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลขนี้คือเลขอะไรคะ เลข10นั่นเอง ทีนี้เราจะมานับโดยที่ไม่มีจำนวนผลไม้ให้ดูนะคะ เราอยู่อนุบาล3แล้ว เราต้องรู้แล้วนะคะว่าตัวเลขเนี่ย เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือถึง20เนี่ยมันคือตัวไหนแล้วเขียนอย่างไรนะคะ ตัวแรก อันนี้คือเลข1ค่ะ1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อจาก10แล้วเป็นอะไรคะมีใครตอบคุณครูได้บ้าง10แล้วก็ต้องเป็น11นั่นเองใช่ค่ะ10ก็ต้องเป็น11 12แล้วก็เป็น13 14 15 16 17 18 19ไปจนถึง20นะคะ แต่วันนี้จำนวนที่คุณครูจะมาให้เราเรียนรู้ ว่า เลขแต่ละจำนวนเนี้ยจำนวนนี้มีค่ามากกว่าอีกจำนวนหนึ่งอย่างไร จะเป็นเลขที่มี จำนวน1หลักนะคะก็คือหลักเดียวคือเลข1ถึงเลข9นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการ เปรียบเทียบกันว่ามากกว่าน้อยกว่าเนี่ยเราเปรียบเทียบอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเปรียบเทียบคุณครูมี ผลไม้มาให้นักเรียนนับผลไม้2อันเนี้ยอยู่ในถุงกระสอบ2อัน อันแรกเป็นอะไรเอ่ย เป็นมะพร้าวนะคะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่ามีกี่ลูก อันนี้มะพร้าวลูกที่1 ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ลูกที่5มะพร้าวมีทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆค่ะมะพร้าวมีทั้งหมด5ลูกนั่นเอง อันนี้คือเลขอะไรคะ นี่คือเลข5ต่อไปแตงโมแตงโมแตงโม ใช่ไหมคะแตงโมมี1 2 3 4 5 6แตงโมมีทั้งหมดกี่ผลคะแตงโมมีทั้งหมด6ผล คุณครูขอถามนักเรียน มะพร้าว5ผลกับแตงโม6ผล เลข2เลขนี้มีค่าเป็นอย่างไรกันมากกว่าหรือน้อยกว่าดูจากเลขตัวแรกจำนวนแรกนะคะที่อยู่ด้านหน้า ก็คือ มะพร้าว5ผล แตงโมมี5ผล มี6ผล อะไร เพราะฉะนั้น5เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า6คะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ มีบางคนบอกว่ามากกว่าบางคนบอกว่าน้อยกว่า เอ๊ะยังไงกัน5กับ6มันเป็นยังไงกัน5มันมากกว่าหรือน้อยกว่า6คะ นักเรียนจะรู้ได้อย่างไร วันนี้คุณครูมีวิธี มาให้นักเรียน เรียนกันนะคะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเลข2เลขนี้มันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอย่างไร เราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นับตามคุณครูนะคะเด็กๆมะพร้าว1ผล มะพร้าว2ผล มะพร้าว3ผล มะพร้าว4ผล มะพร้าว5ผล มะพร้าวมีทั้งหมดกี่ผลคะมี5ผลต่อไป แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม1ผล แตงโม2ผล แตงโม3ผล แตงโม4ผล5ผลแตงโม6ผล เราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบโดยการใช้ลูกศรนะคะเชื่อมระหว่างมะพร้าวกับแตงโม เรามาเริ่มกันเลยอันดับแรก มะพร้าว1ผล แตงโม1ผล มะพร้าว2ผลแตงโม2ผล มะพร้าว3ผลแตงโม3ผล มะพร้าว4ผลแตงโม4ผล มะพร้าว5ผลแตงโม6ผล อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะ แตงโม เหลืออยู่กี่ลูกคะ1ลูก การเปรียบเทียบแบบนี้นะคะถ้าจำนวนใด มี ผลของผลไม้นะคะ ที่เหลือจำนวนใดจับคู่กันแล้วแล้วมันเหลือนะคะแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่าอีกหนึ่งจำนวนหนึ่ง ใช่ไหมคะแต่เวลาเราจะเขียนเครื่องหมายหรือเราจะพูดนะคะเราจะต้องดูตัวเลขตัวแรกก่อน เราถึงจะพูดถูกนะคะว่าเราจะต้องพูดว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ว่าอันเนี้ย เลข5จำนวนมะพร้าวเนี่ยมันจับคู่กับแตงโมได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า แตงโมเนี่ยเหลือ1ผลไม่มีคู่1ผลแต่มะพร้าว ครบคู่ฉะนั้นมะพร้าวมีค่าน้อยกว่าแตงโม6ผล นะคะ5มีค่าน้อยกว่า6นะคะ ต่อไป เรามาดู มะม่วง1ผล มะม่วง2ผล มะม่วง3ผล มะม่วง4ผลมะม่วง5ผล มะม่วงมีแค่4ผล ต่อไป ลูกอะไรสตรอเบอรี่1ผลสตรอเบอรี่2ผลสตรอเบอรี่3ผลสตรอเบอรี่4ผลสตรอเบอรี่5ผลสตรอเบอรี่6ผลสตรอเบอรี่7ผล แตงอาไม่ใช่ค่ะมะม่วงมี4ผลสตรอเบอรี่มี7ผล เราลองมาจับคู่กันนะคะ มะม่วง1ผลแตงสตรอเบอรี่1ผล มะม่วง1ผลมะม่วง2ผลสตรอเบอรี่2ผล มะม่วง3ผลสตรอเบอรี่3ผล มะม่วง4ผลสตรอเบอรี่4ผล แต่ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ จำนวนของมะม่วง เมื่อจับคู่แล้วเมื่อครบพอจะอ่านจำนวนมะม่วงเนี่ยมันครบคู่แล้วใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าจำนวนของสตรอเบอรี่มันเหลืออีก3จำนวนเพราะฉะนั้นแสดงว่า มะม่วงที่มี4ผลเนี่ยมีค่าเป็นยังไงคะ เมื่อจับคู่แล้วไม่เหลือจำนวนของผลไม้แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้4มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ไม่เหลือผลเลยไม่เหลือผลไม้เลยนะคะจำนวนใดเมื่อจับคู่แล้วไม่เหลือผลไม้เลยแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่า4มีค่าน้อยกว่า7ค่ะ ต่อไป แอปเปิ้ล1ผล2ผล3ผล4ผล5ผล6ผล แอปเปิลมีทั้งหมด6ผลนะคะ ส้ม1ผล2ผล3ผล4ผล5ไม่ใช่5ผล ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ส้มมีทั้งหมด4ผล เราลองมาจับคู่ แอปเปิล1ส้ม1แอปเปิล1แอปเปิล2ส้ม2แอปเปิล3ส้ม3แอปเปิล4ส้ม4ปรากฏว่าเป็นยังไงคะจำนวนแรกเราต้องดูที่จำนวนแรกเป็นหลักนะคะ แอปเปิลมีเศษเหลือนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวที่มีเศษเหลือเนี้ยมันจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่ไม่มีเศษเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้ต้องตอบว่า6มีค่า มากกว่า4นั่นเองค่ะ ข้อต่อไป อันนี้คือลูกอะไรคะ อันนี้คือลูกบาสเกตบอลหนึ่งลูก2ลูก3 4 5 6 7 8บาสเกตบอลมี8ลูก ต่อไปลูกฟุตบอล1 2 3 4 5 6ฟุตบอลมี5หรือ6หรือ6ลูกคะมี5ลูก เราลองมาจับคู่ลูกบาสเกตบอลกับลูกฟุตบอล อันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะลูกเนาะว่าจำนวน2จำนวนนี้มันเป็นยังไงกันเนาะลองมาจับคู่ก่อน พอจับคู่แล้วปรากฏว่า ด้านบนบาสเกตบอล เหลือกี่ลูกคะเหลือพอจับคู่แล้วบาสเกตบอลเหลือ3ลูกแต่ฟุตบอลเหลือลูกเหลือไหมคะ เหลือจำนวนลูกฟุตบอลที่ไม่ได้จับคู่ไหมคะ ไม่เหลือเพราะฉะนั้นแสดงว่าให้ดูจำนวนแรกก่อนนะคะ แสดงว่าบาสเกตบอล ที่จับคู่แล้วมันเหลือเนี่ยแสดงว่ามันมีค่ามากกว่าจำนวนฟุตบอลที่จับคู่แล้วไม่เหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้8มากกว่า5นะคะ ต่อไปหนู1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่8คุณครูนับผิดนับเกินอีกแล้ว หนูมีทั้งหมดกี่ตัวคะหนูมีทั้งหมด7ตัว อันนี้ไดโนเสาร์นะลูกไดโนเสาร์1 2 3 4 5 6 7 8 9ไดโนเสาร์มี9ตัวเราลองมาจับคู่กันค่ะ จับคู่ไปเรื่อยๆแต่แดมปรากฏว่า หนู เหลือไหมคะจับคู่แล้วเหลือไหมไม่เหลือแต่ไดโนเสาร์จับคู่แล้วเหลือ2ตัว เราดูจำนวนเลขแรกก่อน จำนวนแรกจับคู่กับจำนวนด้านล่างแล้วไม่เหลือเพราะฉะนั้นแสดงว่าจำนวนแรกนั้นมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่2ก็คือหรือว่าจำนวนด้านล่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้7มีค่าน้อยกว่า9นะคะ ต่อไป กบอบอบเจ้าชายกบมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6เจ้าชายกบ6ตน กับเต่าทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8เต่า8ตัว ลงมาจับคู่ ข้อนี้ถ้าคุณครูไม่ให้จับคู่ จะพอบอกคุณครูได้ไหมคะว่าจำนวนไหนมากกว่ากันจำนวนไหนน้อยกว่า พอจับคู่แล้วปรากฏว่า จำนวนแรก เจ้าชายกบของเราเหลือคู่ไหมคะเจ้าชายกบไม่เหลือนะคะเจ้าชายกบจับคู่แล้วไม่เหลือเลยแต่เต่าพอจับคู่แล้วเหลือเต่าอีก2ตัว แสดงว่าจำนวนด้านบนเนี้ยมีค่าเป็นยังไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่า มีค่าน้อยกว่าจำนวนด้านล่างก็คือ6มีค่าน้อยกว่า8นั่นเองค่ะ ต่อไป เขาบอกว่าการใช้เครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์แทนค่ามากกว่าและน้อยกว่า นะคะ เครื่องหมายมากกว่า5กับ3 5นี่เป็นยังไงกับ3คะ5มากกว่า3เครื่องหมายมากกว่านะคะให้นักเรียนสังเกตว่า ตัว ปากที่กว้างเนี่ยนะคะจะ อ้าไปทางจำนวนที่มีค่ามากกว่านั่นคือเครื่องหมายมากกว่านะคะ8กับ7เป็นยังไงกันคะ8มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าคะ8มีค่า มากกว่า7ค่ะ ต่อไปเครื่องหมายน้อยกว่า4กับ9 4มีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่า9เครื่องหมายน้อยกว่านะคะวิธีการจำเทคนิคการจำก็คือ มุมที่แหลมเนี่ยนะคะจะหันไปทางจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าเสมอนั่นคือเครื่องหมายน้อยกว่าเวลาเราจะเขียนเครื่องหมายว่ามันมีว่าข้อนี้เราเคยเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าข้อนี้จำนวนมันมีมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ให้ดูตัวเลขตัวแรกเป็นหลักนะคะว่าตัวเลขตัวแรกเนี่ย มันคือเลขอะไรแล้วตัวเลขตัวที่2เนี่ยคือเลขอะไรนะคะอย่างกับอันนี้ตัวแรกคือตัวเลข4ตัวที่2คือเลข9 4กับ9เป็นยังไงคะ4มันน้อยกว่า9เพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ5กับ9 5น้อยกว่า9นะคะ ต่อมาเราลองมาเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าในแต่ละข้อเนี้ยจำนวน2จำนวนที่ครูกำหนดให้มันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ ข้อแรก เลขอะไรคะเด็กๆนี่คือเลข4กับเลข5เลข4กับเลข5อ่ะ ถ้าเด็กคนไหนยังไม่คล่องนะคะว่าเลข4กับเลข5เนี่ยมันมีค่าเป็นอย่างไรกันก็ให้เด็กๆลองวาดรูปหัวใจหรืออะไรก็ได้ค่ะ อันแรกอาจจะเป็นรูปหัวใจอันที่2อาจจะเป็นรูปต้นไม้ก็ได้อะรูปหัวใจอันแรกก็คือดูตัวเลขตัวแรกก็คือเลข4นะคะก็วาดรูปหัวใจไป4ดวง ต่อมาเราจะวาดจำนวนที่2คือเลข5แล้วก็วาดต้นไม้ไป5ต้น เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินสอโยงเส้น จำนวนที่อยู่ข้างบนก็คือรูปหัวใจ4ดวง โยงลงมาหาต้นไม้5ต้นพอโยงเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นว่าจำนวนของรูปหัวใจเนี่ยไม่เหลือเศษ จำนวนใดที่ไม่เหลือเศษแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่าอีกหนึ่งจำนวนนะคะแต่ถ้าจำนวนใดที่เหลือเศษนั้นแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่าอีกหนึ่งจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆลองวาดกัน ไปเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเด็กๆคนไหน มีความชำนาญแล้วจากที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้พอเข้าใจแล้วจากข้อนี้ถ้าเราไม่ต้องวาดรูปไม่ต้องโยงเส้น เราใช้ ความรู้ที่เราได้เรียนรู้ไปตอบคุณครูได้ไหมคะว่า4กับ5เนี้ยมันมีค่าเป็นอย่างไรกันเลข4กับเลข5เอาง่ายๆจะเอาง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องโยงเส้นนะคะให้ชูนิ้วขึ้นมา4กับ ให้ชูนิ้วขึ้นมา4นิ้ว กับ5นิ้ว ดูสิคะมันเป็นยังไง นิ้วเนี้ย มี4 1 2 3 4แต่อีกมือนึงมี1 2 3 4 5ถ้าเราเอามาจับคู่กัน ปรากฏว่ามันจะเหลือนิ้วโป้งอยู่1นิ้วเพราะฉะนั้นแสดงว่า เลข5เนี่ยมันเหลือเศษแต่เลข4มันไม่เหลือเศษแสดงว่าเลข4มันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเลข5คะ เลข4เนี่ยมันมีค่า น้อยกว่าเลข5นะคะ ข้อต่อไป เลข2กับเลข3 2กับ3 2มีค่าเป็นอย่างไรคะ2เนี่ยมีจำนวนเพียงแค่2อันนะคะแต่3เวลาเอานิ้วชูขึ้นมาเราจะเพิ่มมาอีก1นิ้ว ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น2มีค่าเป็นยังไงกับ3คะ2มีค่าเป็นยังไงกับ3คะ2มีค่าน้อยกว่า3นะคะ ต่อไป เลข8กับเลขอะไรคะเด็กๆเลข4เลข8กับเลข4 8มีค่าเป็นยังไงคะ8มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า4คะ8มีค่ามากกว่า4นะคะอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า ต่อไป5กับ3มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ2จำนวนนี้5มี5กับ3อะไรคะเห็นได้ชัดเลย มือข้างหนึ่งคุณครูมี5ข้างหนึ่งมี3เป็นยังไงคะ5มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า3คะ5มีค่ามากกว่า3นะคะเด็กๆ ต่อไป6กับ7นะ6มีค่าเป็นยังไงกับ7คะ6มีค่าน้อยกว่า7ค่ะ เลข8กับเลข9 8มีค่าเป็นยังไงกับ9คะ8มีค่า น้อยกว่า9นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูก็ มีใบงานมากกว่าน้อยกว่ามาให้นักเรียนทำนะคะจะสังเกตว่า มันจะมี รูปภาพอยู่ทั้งสองด้านทั้งด้านซ้ายมือและขวามือ ตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนนำเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะใส่ลงไป ในช่องว่าง ตัวอย่างเช่นข้อแรกคัพเค้ก แถบทางด้านซ้ายมือมีกี่ชิ้นคะ มี1ชิ้น แต่คัพเค้กที่อยู่ทางด้านขวามือมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ มีทั้งหมด2ชิ้นใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังงงอยู่ ให้นำดินสอโยงเส้นคัพเค้กเลยค่ะ โยงมา ถ้ามีคู่ โยงมาแล้วได้คู่แล้ว แล้วจำนวนที่โยงมาเนี่ย จำนวนแถบเนี้ย ไม่เหลือเศษนะคะ แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่าอีกหนึ่งจำนวนนะคะ จำไว้ว่าเมื่อโยงจับคู่ ถ้าเราโยงเส้นแล้วจับคู่แล้ว ปรากฏว่าจำนวนเนี้ย ไม่เหลือเศษ แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าจำนวน นี้โยงเส้นแล้ว มี เศษเหลือแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่าอีกหนึ่งจำนวนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เครื่องหมาย เราให้เราดูจำนวนแรกนะคะ ที่อยู่ซ้ายมือเราเป็นหลักนะคะ เวลาเขียนเครื่องหมายมากกว่า หรือ น้อยกว่า ครูมีหลักการจำง่ายๆก็คือ ถ้าด้านไหน มันมากกว่าให้นักเรียนอ้า ปาก อ้าปากไปกินเขา นะคะจำนวนไหนมากกว่าให้อ้าปากไปกินเขาหลักการจำง่ายๆนะคะ ถ้าบางคนยังจำไม่ได้ ถ้าใครยังจำไม่ได้ ก็ให้โทรมาสอบถามคุณครูหรือคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ให้โทรมาสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูเข้าใจว่าเรื่องนี้ อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ถ้าคนใดเข้าใจแล้วก็ให้ทำใบงานไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆเลยที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะ ก็สามารถไปหาความรู้ได้ในแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียน Watdongkneelek แล้วก็ช่อง YouTube Watdongkneelek School ได้เลยนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามคุณครูได้ ผู้ปกครองทุกคนในระดับชั้นอนุบาล 3 มีเบอร์คุณครูอยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ